ครับทักทายเพื่อนๆ ไกลๆกะ ขอสวัสดีครับ มื้อนี้ได้มา วัดโพธาราม ทำบุญจังหันครับ สาธุบุญนำกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้คือ เสาร์วันเสาร์ครับ นี่คือวัดโพธารามบ้านสร้างแป้นครับตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดินครับ จังหวัดสกลนคร ตื่นเช้ามื้อนี้ก็มื้อดีอีกมื้อหนึ่งครับ <laughs> สร้างน้ำทำบุญครับผม สาธุบุญนำกันครับผู้บ่ได้มา นี่คือเตรียมความพร้อมแล้วครับ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
มัน ทนทุกข์ทนยาก พอเกิดขึ้นแล้ว ย่อมดับไป สังขาร ธรรมะอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเกิดขึ้นในโลกใบนี้ คงสิ คืออย่างว่าเราทำมาสวดมนต์เองนี่เลย หลวงพี่นนท์แล้วก็เสียงจากเคยขึ้นคีย์สูง เคยขึ้นบ่ถึง ขึ้นถึงนี่คือต้นร้องเพลงเห็นบ่ ร้องบ่เศร้าแต่ว่าร้องกับคนเก่งนี่ บ่แม่นไปร้องผู้เดียว บ่แม่นว่าไปฝึกนำคนบ่เป็นหรือไป เอาแต่ผู้เดียวนี่ เมืองหั่น ครูบาอาจารย์มัน บอกหยังเพิ่นเฮ็ดแนวใดก็เฮ็ดนำเพิ่น <laughs> เฮาก็อย่านั่น เฮาบอกแนวใดก็เพิ่นบอกก็ไปเฮ็ด เฮ็ดนำทำตาม คือผิดน่ะเพิ่นสิรับผิดชอบเฮาดอก เฮาก็เฮ็ดไปตามเพิ่น ที่นี่ ลาวเดี๋ยวนี้ลาวสวดมนต์เนี่ย ลาวสิพอดีขึ้นพอดีเป๊ะเลย เพราะว่าไปสวดมนต์ทำวัตรนำอยู่สองมื้อ สองมื้อนำเพิ่นในบ้านโนนเรือง มื้อนี้ก็บอกว่าให้เข้ามานี่ล่ะ ให้ออกเดินทางไปพร้อมกัน
แต่ว่า เพิ่นก็สิไปบ่ครับ เพิ่นก็สิไปนำอยู่บ่
ไป ช่วยเบ้ไปครับ ไปครับ แล้วก็สิเข้ามา เพราะว่าสิบ่ได้ไปแวะบ้านพักตกนำเพิ่น อาตมาสิเดินทางยิ่งตรง ผู้นี้เขาเจ้าสิแวะพักตกซะกัน พุทเดินทางขึ้นรถโดยสาร โอ้ ขึ้นรถสีส้มคันหนึ่งอยู่นี่คันหนึ่ง มันขึ้น อาตมาเนี่ยก็บอกว่าให้มันขึ้นอยู่นี่ให้มันหาทางไกลเบิ่งกันว่าพระเดี๋ยวนี้บ่ได้ค่าข้าวต้มขนม ว่าสิบ่อันนั้น เป่า เอ้เป่า ขึ้นยะถาอย่างนั้นนะมื้อนี้นะ เว้ามันได้ยินได้ล่ะ ได้ใจแล้ว พิมพ์รับแห้งๆ เด้อ รับ วัชชันตุ สัพพะโรโค วินัส ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะ ตุสัพ ขลังราคันตุสัพพเทวตา พระสังฆา นุ ภาวันตุเต มินาทิเสนะจักกิปังโตระติเทวตังอุปาทานะเจตนังเยสันตเนเหนาธรรมา นะโตมัมมังนะสันโตสัพพะกาเยวายถาจโตภเวภเวอุจุจิตังสันติปัญญาสเลโกมรยามินามัลลาลาพันตุโนกากตุญจา พุทธติภวังโรนาโตธัมโมนาโตวารุตตโมนาโตปัจเจกะ จะสังโฆนาโทตโรมะมังเตโสตมา มาโรกาสังลพันตุ ปะ ติสังขายโยนิโสปินตปตังปาติเสวามิ ทวายนามัตายนามันดานายนวิภูสนายา ยาวะเทวะอิมัสสกยสติติยายาปานายวิหิงสุปรติยาพระ ริยาโนคายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังกามินวันจะเวทนังนาอุปาเทสา มิ ยาตาราจะเมป
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา ภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ